ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
103 นะคะ
ว้าว
เช่นเคยทุกท่านขาพอเราสามคนขึ้นมา
ฮะ
มันจะต้องมีอะไรพิเศษแน่นอน
ถูกต้องบอกเลยวันนี้กิจกรรมนี้โอ้โหแน่นแน่นแน่นเลยดีกว่า
แน่นจริงๆ เพราะว่าตั้งแต่เที่ยงมานี่คือยังไม่ได้หยุดเวทีเลยนะ
ใช่
อ่าฮะ
เพราะว่ากิจกรรมของเราแน่นมากๆ ใครที่มาวันนี้นะคะโอ้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะคะ
ใช่แล้วฮะ
อ่ะพูดถึงวันนี้เรามีพ่อค้าแม่ค้ามากว่า 200 ร้านค้า
ครับผม
นะคะ แต่ละร้านเนี่ยเห็นแล้วขายดิบขายดีมาก
ขายดิบขายดี
ใช่ แล้วแต่ละคนเนี่ยนะคะ คุณขา โอ้โห เห็นพี่ทีมงานบอกว่าเมื่อกี้ไปช่วยขาย แบบจับใส่ถุงไม่ทันเลยบางร้าน
ไม่ทันเลยนะฮะ
ค่ะ แสดงว่าเขาจะต้องมีแบบของดีอะไรหรือเปล่าพี่ทอม
มันต้องมีของดีฮะเขาเรียกว่าสมัยนี้เป็นสมัยเรียกว่ามูเตรู
อ๋อ เหมือนอย่างเอ๊ะเห็นแวบๆพี่ทอมใช่ไหมพี่ทอมมีมูใช่ไหม
อันนี้เป็นแหวนฮะ
เป็นมูเตลู
เขาเรียกว่าเป็นแหวนนพเก้า
อ๋
อ๋อ
ก็จะมีพลอยทั้ง
อ
อย่างของเอ๊ก็เหมือนกันอันนี้ก็เป็นแหวนเป็นแหวนหลวงพ่อเดิมแต่ละคนก็จะมีพี่
เก้า
ผมมี
อุ้ยมีไหม
ของพี่หุ้ยเนี่ยเห็นไหมพระล่วง
ที่บ้านไหนอ่ะ
พระนะ
พระไม่มีแล้วล่วงหายไปแล้ว
ไม่ใช่เขาก็มีคนนี้เขามี
มี
มีเหมือนกัน
อยู่คนนี้เขามีอยู่นะคะ
บางคนก็ชอบแบบสายแบบไปไหว้พระไปมูเตรู
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
ไปสักบ้างหรือว่าเป็นสายที่แบบวันนี้มาเลยเป็นพระเครื่อง
ถูกต้องคือแต่ละคนก็จะแบบว่านับถือหรือมูแต่ละคนต่างๆกันไป
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามีอะไรพิเศษมาฝากพ่อแม่พี่น้องชาวนครราชสีมาในงานเชิญยิ้มเชิญอร่อยของเราครับพี่ดอม
โอ้โหบอกเลยพิเศษมากๆกันเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้
เราจะมีไข่ดาว
ไข่ดาวอะไร
เพิ่มพิเศษ
เดี๋ยวคุณเอก
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวคุณแนะนำศิลปินหรือว่าแนะนำแขกพิเศษนะ
ค่ะ
ผมขอพาพี่อุ้ยไปทุบหัวแป๊บหนึ่ง
ฝากด้วยทีนึง
กระเซ้าเยอะแยะเล่น
นะคะ
ฮะ
อ่ะวันนี้ค่ะทุกท่านค่ะคุณจะได้พบกับแฟนพันธ์แท้จตุคามรามเทพนี่
ว้าว
บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนถ้าทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่นัทจตุคามรามเท
รามเท
เย้สวัสดีครับ
พ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณนะครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีค่ะพี่นัทค่
สวัสดีครับพี่นัทค
สวัสดีครับ
ะ
รับ
สวัสดีครับ
พี่นัทแฟนพันธ์แท้จตุคามรามเทพ
ครับผม
วันนี้ให้พี่นัททักทายพ่อพี่น้องชาวนครราชสีมาสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีมากครับที่ได้มาเมืองย่าโมครับ
ครับผมนี่
เป็นครั้งแรกที่มาในห้างนี้
อ่ะฮะ
ห้องน้ำสะอาดมาก
ใช่
โอ้โห
ว้าว
แอร์เย็นเจี๊ยบเลยพี่
มีหลากหลายระบบด้วย
ครับผม
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเป็นระบบ automatic
ใช่ฮะโอ้โห
เหมือนผมอยู่พารากอนเลยอ่ะ ดีมากอ่ะ
ครับผมอ่ะฮะ
นะคะ
แล้วก็พี่น้องย่าโมน่ารักมากครับ
น่ารักกันทุกคนเลยพ่อแม่พี่น้องวันนี้โอ้โหมาดูกันครับข้างด้วยนะพี่นะ
วันนี้
ครับผม
ใช่ค่ะถ้าหากว่าพูดถึงพี่นัทแล้วเนี่ยจะต้องนึกถึงเรียกว่าเป็นพระเครื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์วันนี้อยาก สอบถามพี่นัทว่า ปีเนี้ยค่ะพี่เดี๋ยวจะสิ้นปีละแล้วจะเริ่มต้นปีหน้าละแล้วในงานของเราเนี่ยนอกจากพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็เชื่อว่าทุกคนที่มาซื้อของก็ต่างคนต่างมูอ่ะอยากรู้ว่าการค้าขายหรือว่าการพูดการเจรจาเริ่มต้นปีหน้าเขามูอะไรกันคะพี่
ครับ
คือ ตลอดทั้งปีนะครับก็เราก็จะได้ยินกระแสของ ท้าวเวสสุวรรณเนาะ
อ่าใช่ค่ะ
ครับผม
มีท้าวเวสสุวรรณช่วงปีก่อนๆก็จะมีไอ้ไข่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไอ้ไข่มีเซียนแปะใช่ไหม
แต่ว่าปีเนี้ยเป็นปีที่ครบรอบ 12 3 36 ปีขององค์จตุคามรามเทพที่ถือกำเนิดขึ้นมาในเมืองไทย
โอ้โห ขนลุกเลยนะผม
อ๋ออุ้ย
สาธุครับ
ขนลุกเลย
ขนลุกจริง
ครับ
ผม
องค์พ่อจตุคามเนี่ยจะเรียกกันสั้นๆคนที่นับถือจะเรียกว่าองค์พ่อองค์พ่อ
ๆค่ะ
ครับผม
จะเริ่มถือกำเนิดตั้งแต่ปี 2530 นะครับแล้วปีนี้คือปี
ค่ะ
66 ก็คือครบรอบ 36 ปีนะครับ
อืม
ก็ตั้งแต่ปีนี้ ทั้งปีเนี่ยมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมากมายนะครับ
ครับ
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้ขัดศรัทธาใคร แต่ว่าอยากจะบอกทุกท่านนะครับที่ฟังผมว่าเวลาท่านจะไป ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรหรือถ้าไปมูอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
อย่าถลำลึกจนเกินไป
อ่า
นะครับยังไงก็แล้วแต่สิ่งที่จะช่วยเราเนี่ยนะครับยังมีอยู่เลยอะ
นี่คุณแม่ต้อยมีจตุคามรามเทพด้วยนะครับองค์พ่อด้วย
น่ารักมาก เก็บไว้ตรงไหนครับเนี่ย เอามาจากนครเหรอครับ
อ๋อนี่
โอ้โห สุดยอด
สาธุสาธุครับผม
ขนลุกเลยขนลุก
สาธุครับนะครับคือถ้าเรามูเรามีแค่องค์เดียวแล้วอธิษฐานขอก็สำเร็จแล้ว
ค่ะ
ครับ
ยุคนี้ถ้าท่านมีมือถือนะครับ ท่านโหลดรูปมาแล้วท่านอธิษฐานจากมือถือก็สำเร็จ
ว้าว
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านคิดว่าจะต้องเสียเงินออกจากกระเป๋าท่านเพื่อจะต้องจ่ายเงินมูนี่ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่น
สาธุ
ขอให้คิดให้หลายหลายรอบ
อืม
ครับ
เพราะว่ามิจฉาชีพอยู่รอบตัวท่าน
ครับผม
แล้วอยู่ใกล้มือท่านแม้แต่เพียงท่านคลิกเพียงคลิกแรก
โอ้นิดเดียวเอง
เงินก็ไหลได้แล้ว
ไหลได้แล้วนะครับคือเขาหลอกให้คุณซื้อของคุณก็ไปเสียของแล้ว
ค่ะ
ว่ามันจะเป็นจริงอย่างนั้นหรือไม่ คนที่ มีประสบการณ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียงแค่คุณระลึกถึง บอกกล่าวจุดธูปไหว้ก็สำเร็จแล้ว
ครับ
นี่นะคะเพราะฉะนั้นอย่าถลำลึกอันนี้คิวที่พี่นัทจะเตือน
ไม่จำเป็นต้องไปซื้อของแพง อย่าถลำลึก
เขาบอกว่าความขลังอยู่ในจิตความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในใจนี่
นะคะเหมือนจะบอกว่าเหมือน ใช
ใช่
่
เรารำลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่เรา
นะคะ
ใช่
เคารพเราก็สำเร็จได้
องค์พ่อที่ผมนับถือและที่หลายๆท่านนับถือหรือแม้แต่ท้าวเวสสุวรรณไอ้ไข่ เอาจริงๆเลยนะครับผมไม่ได้มาเพื่อการค้า
ครับ
ผมมาบอกเพียงแต่ว่าถ้าท่าน นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ ท่านระลึกถึง บูชาด้วยการปฏิบัติบูชา ก็คือทำบุญอุทิศให้ เมื่อทำบุญเสร็จเราขอถวายให้กับท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ
ขอถวายให้กับองค์พ่อขอถวายให้กับพระแม่นู่นเจ้าพ่อนี่อะไรเงี้ย
อ่าค่ะค่ะ
ถ้าท่านศักดิ์สิทธิ์ท่านช่วยเราแน่เพราะเราระลึกถึงท่านตลอดเวลา
อืม อยู่ที่ใจเนาะนะคะเพราะ
อยู่ที่ใจแต่เมื่อไหร่คุณจะควักเงินไปเพื่อไปทำพิธีเช่นพิธีลงนู่นลงนี่ทำพิธีนั่นนู่นท่านขอให้คิดให้จงหนักว่าท่านรู้แน่หรือเปล่าว่าของที่เขาจะมาทำให้ท่านน่ะ
อืม
มันดีแค่ไหน
มันดีจริง มันเป็นสายขาวหรือสายดำหรือว่าสายไหนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบเอะใจนิดนึงถ้าสมมติเราต้องแบบควักเงินออกจากกระเป๋าเนาะ
ดีอย่างไร ใช่ใช่ใช่ ใช่ ครับผม
นะคะและนิดนึงค่ะพี่นัทขาอย่าง พ่อค้าแม่ค้าหรือทุกท่านที่มาในงานเนี่ยบางคนเนี่ยมีของดีอยู่เป็นพระจากวัดนั้นวัดนี้แบบเขาบอกว่าเก่าเขาให้มาเขาอะไรมามันมีวิธีดูยังไงคะพี่ว่าอันไหนเป็นพระแท้อันไหนเป็นพระเทียม
คือการที่เราจะรู้ว่าพระเนี้ยแท้หรือเก๊อย่างน้อยท่านต้องศึกษาก่อน
อ๋อ
อ่า
ระบบการดูแท้เก๊มีแค่3ข้อเอง
ค่ะ
ครับ
พิมพ์ถูกเนื้อถูกธรรมชาติถูกต้อง
อืม
ถ้าเข้า3ข้อนี้ก็คือเป็นพระแท้
อ่า
แต่ว่าพระแท้เนี่ยพี่อุ้ยก็ดูได้นะคะ
ดูยังไงฮะ
อ้าวเห็นพี่อุ้ยบอกว่าถ้า
ง่ายๆ
ทำไมคะ
พระแท้ไม่แท้ดูยังไงพี่นัทครับ
บิณฑบาตได้
ใช่
ขนาดว่าส่งไปให้พี่อุ้ยนะคุณยังส่งพี่นัทอีก
ใช่ ผม
เออใช่
ของเขาของพี่นัทเขา
ดิฉันพยายามจะส่งแล้ว
ของพี่นัทเขาเนี่ย
แต่พี่เขาเป็นคนมีสาระมากกว่าเราไง
เราเล่นกันอยู่ ใช่ครับ
นะคะก็นั่นแหละค่ะถือว่าต้องศึกษาลึกๆศึกษาให้ดีสมมุติบอกว่าใครที่ให้มาบางทีเราไม่รู้ว่าของดีหรือเปล่าหรือว่าเป็นของที่อะไรยังไงหรือเปล่าเพราะเราก็ฟังมาเยอะค่ะทุกท่านค่ะนะคะใครที่ติดตามพี่นัทก็จะรู้ว่านะคะพี่นัทเนี่ยจะคอยแบบว่าบอกให้ระมัดระวังในเรื่องของการบูชาหรือการแบบจะนับถือจะลงลึกอะไรยังไงเนาะ
ครับผม อ่า
การที่คุณจะไปเช่าวัตถุมงคล
อ่า
อาจจะเสียเงินหลักร้อยหลักพัน
ค่ะ
บางท่านอาจจะเสียหลักหมื่น
ค่ะ
แล้วถ้าท่านถลำเข้าไปมากๆอ่ะ
ค่ะ
มันหายไปเป็นแสนเป็นล้านได้
ครับ
อืม
แล้วมัน สามารถที่จะเวลาคุณเดือดร้อนจริงๆอ่ะคุณขายได้ไหม
อ๋อ
ถ้าไม่ได้คือศูนย์เลยนะ
ใช
ค่ะ
อันนั้นคือเสียทรัพย์
่ ครับ
แล้วการที่คุณไปทำพิธีบางอย่าง ในบางตำหนักบางวัดบางสถานที่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าพิธีนั้น ดีจริงอย่างไร
อืม
ผมบอกพี่น้องเลยครับถ้าไหนแล้วแต่เจ๋งจริงศักดิ์สิทธิ์จริงระลึกถึงก็ช่วยเราได้จริง
อ่านะ
ครับ
ๆช่วยเราได้จริงๆนะครับแล้วก็ท่านที่มีพระอยู่สมมติว่าอยากจะรู้ว่าเบื้องต้นอยากจะรู้ว่าแท้หรือเก๊อย่างไร
คะ ค่ะ
ครับ
ผมเปิดบูธอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยเนี่ย
นี
อ๋อ
่ กำลังจะบอกเลย
ห่างไป5 เมตร
ว่าถ้า
หนูกำลังจะพูดเลยค่ะพี่นัทว่าค่ะว่าที่พี่นัทมาวันนี้เนี่ยไม่ได้มาแค่มาเตือนมาบอกกล่าวพวกเรานะคะวันนี้นอกจากจะมาให้คำปรึกษาแล้วยังมีของมาแจ
เอ
ก
ได้มาแจก
อ
นะคะ
เฮ้ย
เขาไม่ได้มาจำหน่ายแต่อย่างใดคุณขาเพราะฉะนั้นเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่มาในงานเชิญยิ้มเชิญอร่อยเท่านั้นใช่ไหมคะ
มาแจกมาแจก
ครับผม
ขอให้พี่น้องช่วยอุดหนุน
เอ๊ะ เราอย่างนี้ดีกว่าไหมคะพี่นัทขาปกติแล้วเนี่ยถ้าใครซื้อสินค้าอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าในงานของเราครบ500
สมาชิก
บาท
ครับ
เราจะให้พวกเขาไปล้วงไข่ตลก
อืม
แต่อย่าตกใจนะคะเป็นเกมนะไม่ใช่ค่ะเป็น
เฮ้ยไม่ใช่ครับคุณพี่
มันเป็น
เกมทางด้านนี้
เกมฮะ
ทางด้านนู้นครับ
เป็นการ ล้วงไข่เพื่อลุ้นรับคูปองเงินสดหรือว่าคูปองจากร้านค้า
อ๋อ อ๋อ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราคืนกำไรอีกชั้นหนึ่งเลยแล้วกัน
ครับผม
นะคะให้กับทุกท่านที่ซื้อสินค้าในงานเชิญยิ้มเชิญอร่อยของเราครบ500 บาทนอกจากท่านจะได้ไปล้วงไข่ด้านนี้แล้วนะคะถือสินค้าของท่านนะคะแล้วก็คูปองที่ท่านได้รับนะคะไปยืนยันทางด้านนี้เลยจะเป็นบูธของพี่นัทนะคะ รับ
เนี่ยผมมี
เครื่องราง
หลวงปู่ทวด
นี่ โอ้
นี่
ว้าว
หลวงปู่ทวดนะคะ
จะเป็นหลวงปู่ทวด รุ่นอะไรแปลงรูป
นารายณ์แปลง
นารายแปลง
นารายณ์แปลง
รูป
รูป
เหตุผลที่ชื่อรุ่นนี้เพราะว่าท่านพระอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาวเนี่ยท่านได้รับสืบทอดวิชานารายแปลงรูปมา
ค่ะ ค่ะ
จากรุกขเทวดา คราวนี้วิชานารายแปลงรูปคือวิชาที่ถ้าเกิดผู้ใดจะสมมติถ้าคุณพกของอยู่
ครับผม
และใครอยากจะต้องการทำร้ายคุณ
ครับ
สิ่งที่มุ่งจะมาทำร้ายจะสะท้อนกลับไปหา
อ๋อ
คนที่มาทำร้าย
ว้าว
ถ้าปกติแล้วคนทั่วไปที่อยากจะแก้ประมาณเนี้ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นหนูแบบรู้พื้นเลยก็จะเป็นเบี้ยแก้หรืออะไรอย่างนี้แต่อันเนี้ยจะเป็นการที่
สะท้อนกลับไป
สะท้อนกลับด้วย
เบี้ยแก้คือแก้เฉยๆอันนี้เด้งกลับ
แก้เฉยๆอันนี้เด้งกลับอ๋อ
ว้าว
คนละแล้ว
อารมณ์เหมือนมนต์พระการประมาณ
คล้ายๆแต่อันนี้เป็นบารมีของหลวงปู่ทวดด้วย
ค่ะ
ซึ่งท่านอาจารย์นองเนี่ยในวงการพระเครื่องหรือคนที่นับถือหรือคนที่ศึกษาเนี่ยจะรู้ว่า หลังจากหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
ครับผม
ที่เป็นตัวแทนที่สื่อกับหลวงปู่ทวดแล้ว
ค่ะ
ก็มีอาจารย์นองเท่านั้น
ว้าว
ที่สามารถปฏิสัมพันธ์กับหลวงปู่ทวดทางกรรมฐานได้
นะคะ
อันนี้พุทธพิเศษอย่างดี
เพราะฉะนั้น วันนี้
หนึ่งชิ้น
นำมาแจกเท่าไหร่คะพี่
ก็คือ100ท่านนะครับโอ้
โอ้โห ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ
ครับ 100ท่าน
นี
ที่เดินช้อปปิ้ง
่ ใครกติกาเหมือนเดิมค่ะใครที่ช็อปในงานเชิญยิ้มเชิญอร่อยของเราอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าในงานถือสินค้าของท่านนะคะมาด้านนี้เลยเราจะมีพี่ๆทีมงานอยู่ตรงวงล้อนะคะตรงวงล้อของเรานะคะล้วงไข่นะคะใช่ค่ะมาด้านนี้ก่อนนะคะมา
ครับ มาตรงนี้ก่อน
ลุ้นวงล้อเสร็จปั๊บนะคะเดินไปทางด้านนู้น
เดินไปตรงนี้
นะคะไปที่บูธของพี่นัทนะคะจะมีป้ายอยู่ตรงนู้นนะคะรับปรึกษานะคะพี่นัทแฟนพันธุ์แท้
นี่ ครับ ครับ ครับ
รับไปเลยนะคะหนึ่งองค์หนึ่งองค์
หนึ่งองค์หนึ่งปู่ทวดรุ่นอะไรแปลงรูปพร้อมกับ
พร้อมกับ
ผมเอาหนังสือเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่กี่หน้าเองนะฮะ
ฮะ
แต่ถ้าเกิดใครอ่านอันเนี้ยแล้วปฏิบัติตามนะฮะชื่อหนังสือว่าพระคาถาแก้จน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ว้าว
อันเนี้ยผมปฏิบัติตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยเป็นพระคาถาของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะฮะ ท่านใดเคยได้ยินพระคาถาพระปัจเจกพระพุทธเจ้านะครับคือท่องแล้วเงินงอกท่องแล้วการงานเข้ามา
ค่ะ
บูชาแล้วทำให้เจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
นะครับแล้วก็หลังจากนี้หลวงพ่อฤาษีเนี่ยท่านก็ มาขยายเป็นคาถาเงินล้าน
ค่ะ
นะครับในนี้เป็นทั้งประวัติและวิธีการปฏิบัติพระคาถาโดยละเอียด
อ่า
นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากลองดูผมเคยนะอันเนี้ยขอ
อ๋อ
เคยอธิษฐานและปฏิบัติคาถาเนี้ยนะครับ ผมเคยเดินไปกดเงิน
ค่ะ
ในตัวเนี่ย ผมจะเป็นคนนิสัยอย่างหนึ่งผมจะไม่พกเหรียญบาทหรือแบงค์ไว้ในกระเป๋าข้างล่าง
ค่ะค่ะ
เพราะถือว่ามีรูปที่เราเคารพบูชาก็คือรูปสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะค่ะ ค่ะ
กับรูปตราแผ่นดินรูปตราครุฑผมจะไม่ไว้ต่ำผมก็ไม่พกคราวนี้บนกระเป๋าเสื้อผมเนี่ยก็จะมีพกแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่พกแล้วเพราะตังค์ไม่ได้
ค่ะ อ๋อค่ะ <laughs> ช่วงนี้จะเป็นสแกน
ใช้ กด
ค่ะค่ะ
นะฮะตอนนั้นผมไปกดเงิน ก็เดินไปกดเงินใช้บัตร ATM กดเงินกดมา 10,000 บาท ก็ปรากฏเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเรานึกขึ้นได้เมื่อไหร่ให้ภาวนาคาถานี้ตลอด
ครับ
ค่ะ
ก็วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระทิโยพุทธศามานิเอ้ยเก่งอ่ะ
เฮ้ยโอ้
แค่นี้แหละ
สัมปติชามิ
หลวงพ่อป้า
อันนั้นถ้าสัมปติฉามินั่นคือหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั้นต่อ
ใช่ใช่ค่ะ
ท่านให้ภาวนาต่อแต่ของเบื้องต้นเอาแค่นี้ก็พอ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ผมก็ภาวนาเรื่อยๆนึกขึ้นได้ก็ภาวนาตอนผมไปกดเงินผมก็หยิบเงินมาเสร็จเขาบอกห้ามนับ
ค่ะ ค่ะ
ให้ใส่กระเป๋าเสื้อไว้เลย
ค่ะ
พอใส่กระเป๋าเสื้อไว้เนี่ยเราก็ตบๆแล้วก็ภาวนาไปเรื่อยๆพอเดินกลับมาถึงที่ร้านเราหยิบขึ้นมานับจะมี 12,000แล้ว
อ่ะ
โอ้
เงินก็จะออกมาจากบัญชีแค่10,000 เดียว อันนี้ขอกล่าวด้วย ความสัตย์จริงแล้วเวลาเราทำธุรกิจแบบคือผมเนี่ยเป็นเซียนพระ
ค่ะ
นะครับนี่มีร้านอาหารมีร้านนวดแผนโบราณ มันจะมีเหตุการณ์ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นคือผมไม่ค่อยโฆษณาในการที่จะจำหน่ายพระ
อืม ค่ะ
ผมมีความเชื่อว่าพระเครื่องเนี่ยมีเทวดาดูแลรักษา พระเครื่อง จะเลือกบุคคลที่จะครอบครองเพราะเทวดาเนี่ยจะมีบุญสัมพันธ์กับคนที่มาเป็นเจ้าของ
อ๋อค่ะ
ผมจะไม่ค่อยแบบนี่ผมมีอันเนี้ย บางวันอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าใครที่มีบุญสัมพันธ์เนี่ยเดี๋ยวติดต่อเอง
จะติดต่อมา อย่างก่อนที่ผมจะเดินทางมาเนี่ย
นะคะ
ก็มีคนโทรมา confirm เช่าวัตถุมงคลที่เป็นเหรียญธรรมการผม
ค่ะ
ก็ 350,000
โอ
ว้าว
้
ก่อนเดินทางมาเนี่ยนะ
ค่ะ
เราก็มีความรู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราภาวนาด้วยคาถาเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็คาถานี้ก็เรียกลูกค้ามาเรียกปาฏิหาริย์มาให้เกิดในธุรกิจเราเสมอ นะครับก็เอาฝากพ่อแม่พี่น้องเอาไว้เป็นที่ระลึกเอาไว้อ่าน
ค่ะ โอ้โห ถือว่า
ครับ
ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์มากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยู่ในงานพ่อค้าแม่ค้าก็ได้นะคะ เราซื้อของอยู่แต่เชื่อว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ต้องแบบว่าอุดหนุนกันเองนู่นนี่ใครซื้อสินค้าในงานนะคะ อย่าลืมครบ 500 บาทเดินมาด้านนี้ก่อนนะคะ มาให้พี่ๆทีมงานของเราได้ดูแล้วก็มา ร่วมสนุกกับวงล้อนะคะ แล้วก็ค่อยเดินไปหาพี่นัททางด้านนู้นนะคะมีแค่
ครับ ใครมีอะไรให้ดูก็ได้ครับ
100 เท่านั้น
แล้วสมมุติว่าผมมีพระอะไรเงี้ยครับพระ
มีพระได้
ค่ะ
เก่าพระอะไรเงี้ยสงสัยว่าจะเป็นแท้หรือไม่แท้เงี้ยผมนำมาให้พี่นัทดูฝั่งนี้ได้ไหม
ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดี
โอ้
ขอบคุณมาก
นะคะวัน
ด้วย
ท่านใด
นี้ถือว่า
ความยินดี
มีก็เชิญมาให้พี่นัทดูได้นะครับ
ใช่ใครอยากเช็คนะคะว่าเอ๊ะพระที่เราห้อยมาเนี่ยอยากรู้ว่ามันเป็นแบบของจริงไหมอะไรยังไงเอามาปรึกษาพี่นัทได้ทางด้านนู้นเลยนะคะ ตรงบูธของพี่นัทแล้วก็บูธก่อนบ่ายตรงด้านนู้นเลยเนาะนะคะ
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่นัทค่ะได้ความรู้มากเลย
ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง
ครับผม
ค่ะค่ะ
สำหรับท่านที่พอจะเข้าใจนะครับเรื่องวัตถุมงคลนะครับผมขอใช้
ค่ะ
คำว่าวัตถุมงคลเนี่ยเป็นของสะสมเพิ่มมูลค่า
ค่ะ ค่ะ
ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นของสะสมเพิ่มมูลค่าตั้งแต่ผมอายุ17ผมเล่นพระแล้ว
ค่ะ
พระตั้งแต่ผมอายุ17ขึ้นมาพระที่เป็นมาตรฐานน่ะราคาขึ้นมาตลอด
อ๋อ
ราคาไม่เคยลงเลยวงเล็บพระที่สวยและเป็นยอดนิยมเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
พระปัดราคาไม่เอาพระใหม่ไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านที่มีอาชีพหลักอยู่แล้วสนใจที่อยากจะทำ
ค่ะ
อาชีพเป็นเซียนพระเหมือนกันผมยินดีให้คำแนะนำนะครับมันคือซอฟต์พาวเวอร์อย่างเดียวในโลกที่ประเทศเรามีแล้วต่างชาติแม่งต้องมาซื้อที่บ้านเราอะ
นี่ปรึกษาได้ อ่าค่ะใช่ใช่ค่ะ
นะครับนั่นแหละครับแล้วผมฝากไว้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้
นะคะวันนี้ถือว่าได้ความรู้แล้วก็ พี่นัทก็มีสิ่งดีๆมามอบให้เยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นใครอยากปรึกษานะคะไปปรึกษากันได้เลยที่บูธของพี่นัทตรงนู้นเลยนะคะตรงก่อนบ่ายนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็นำ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
เรียกว่าเป็นวัตถุ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
มงคลมาแจกนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชนะคะเดี๋ยวเราจะได้เห็นพี่นัทบ่อยๆแน่นอนในรายการก่อนบ่ายด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะได้เห็นแน่นอนติดตามกันได้นะคะ
ใช่
ขอบคุณครับ
แล้วก็ฝากนิดนึงค่ะพี่นัทขายให้พี่นัทฝากนิดนึงว่าสามารถติดตามพี่นัทได้ทางไหนบ้างคะ
Facebook นัทแฟนพันธุ์แท้และทีมงานนะครับแล้วก็อันนั้นเป็นเพจนะครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวเลยชื่อธนัทชัยวชิรศักดิ์หรือว่าที่หน้าบูธก็มีสแกนได้เลยมีเบอร์โทรด้วยอันนั้นเบอร์ผมเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
เบอร์ตรงๆไม่ใช่เบอร์เลขาและไม่ใช่เบอร์ทีมงาน
ห้ามโทรไปแกล้งไม่ได้นะคะ
โทรแกล้งก็ได้ฮะไม่เป็นไรฮะ โดนตลอดแล้ว
รักสนุกนะคะ
คอเซ็นเตอร์โทรประจำ
ชอบชอบ ขอเซ็นเซอร์โทรจ้ะก็วันนี้นะคะได้ความรู้ด้วยนะคะขอบคุณพี่นัทมากเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับพี่นัทแฟนพันธุ์แท้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จตุคามรามเทพขอบคุณค่ะ
สรุปพระแท้ดูยังไงครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ